สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ยุ่งแล้วไทยซวยแน่ UN จี้ชาติอาเซียน ยืนข้างคนพม่า หยุดส่งกลับ เร่งเปิดแดนรับรองผู้ลี้ภัย โดยเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปี 2564 สำนักงานเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งประชาชาติ ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรียกร้องให้รัฐในภูมิภาคคุ้มครอง ผู้ที่หนีความรุนแรง และการประหัตประหารในประเทศเมียนมา และให้การรับรองว่าผู้ลี้ภัย และผู้โยกย้ายถิ่นฐานที่ไม่มีเอกสารรับรองสถานะ จะไม่ถูกบังคับส่งกลับ ขณะที่สถานการณ์สิทธิมนุษยชน ภายในประเทศเมียนมากำลังถดถอยอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ทหารเมียนมาทำรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีผู้ชุมนุมโดยสงบอย่างน้อย 510 คนถูกฆ่าตาย โดยกองกำลังความมั่นคงและอีกกว่า 2,600 ราย ถูกควบคุมตัว ส่วนใหญ่ถูกตัดขาดจากการสื่อสารหรือบังคับสูญหาย มีการตรวจค้นในเวลากลางคืน การจับกุมและการฆ่าเกิดขึ้นรายวัน ทั่วประเทศ เจ้าหน้าที่ทหารโดยพฤตินัยได้ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์อย่างหนัก เช่นระเบิดซึ่งขับเคลื่อนด้วยจรวด ระเบิดมือธรรมดา ปืนกลหนัก และปืนซุ่มยิงระยะไกล เพื่อสังหารผู้ชุมนุมเป็นจำนวนมาก การสู้รบครั้งใหม่ได้เกิดขึ้นระหว่างทหารและกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ รวมถึงรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งการโจมตีทางอากาศในพื้นที่ดังกล่าว ได้ทำให้พลเรือนหลายพันคนต้องหนีภัย ข้าราชการนักเรียน นักกิจกรรมทางการเมือง และผู้ที่ต่อต้านรัฐประหาร รวมถึงผู้แปรพักตร์ที่เป็นตำรวจ และทหารต่างหนีออกจากประเทศเมียนมา ขณะที่สำนักงานเพื่อสิทธิมนุษยชน แห่งสหประชาชาติ ได้รับรายงานว่า มีผู้แสวงหาความปลอดภัย บางคนถูกบังคับส่งกลับประเทศ ไม่ควรมีผู้ใดต้องเสี่ยงถูกส่งกลับไปยังประเทศเมียนมา เมื่อชีวิตความปลอดภัย และสิทธิมนุษยชน ขั้นพื้นฐานของพวกเขากำลังถูกคุกคาม ซินเทีย เวลิโก ผู้แทนประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำนักงานเพื่อสิทธิมนุษยชน แห่งสหประชาชาติ ณ กรุงเทพมหานครได้กล่าว บัดนี้เป็นเวลาที่เราจะยืนเคียงข้างประชาชน จากประเทศเมียนมาด้วยคำนึงถึงพันธกรณีตามกฎหมายสิทธิมนุษยชนและกฎหมายว่าด้วยผู้ลี้ภัยระหว่างประเทศเราขอให้ทุกประเทศรับรองว่าผู้แสวงหาที่พักพิงทุกคนจะสามารถเข้าถึงการคุ้มครองที่พวกเขามีสิทธิ์จะได้รับตามกฎหมายระหว่างประเทศ รัฐในภูมิภาคนี้ควรมีการช่วยเหลือและค้นหาที่มีประสิทธิภาพและหลีกเลี่ยงการขัดขวางหรือผลักดันผู้ที่มุ่งหาความปลอดภัยทางเส้นทางบกหรือทางน้ำสำนักงานเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติได้รับทราบถึงรายงานว่ามีเรือผู้ลี้ภัยจากประเทศเมียนมาอย่างน้อย1ลำยังคงลอยอยู่ในทะเลอันดามัน โดยไม่สามารถเข้าถึงทางเลือกในการลงเรือที่ปลอดภัยได้ รัฐชายฝั่งและรัฐอื่นๆควรร่วมมือกันระบุสถานที่ปลอดภัยเพื่อให้ผู้เปราะบางเหล่านี้ลงจากเรือได้และร่วมกันหาทางออกในระดับภูมิภาคบนพื้นฐานของสิทธิมนุษยชน ผู้โยกย้ายถิ่นฐานจากประเทศเมียนมาหลายล้านคนพักอาศัยและทำงานในประเทศต่างๆทั่วภูมิภาคแต่หลายคนอาจหวาดกลัวที่จะกลับไปประเทศเพื่อต่ออายุวีซ่าหรือเพื่อคงสถานะการเข้าเมืองแบบปกติ ประเทศต่างๆควรพิจารณาบังคับใช้มาตรการต่างๆที่หลีกเลี่ยงการทำให้ผู้โยกย้ายถิ่นฐานจากประเทศเมียนมาตกอยู่ในสถานะเข้าเมืองแบบไม่ปกติทางนี้ประเทศต่างๆสามารถนำประสบการณ์จากแนวปฏิบัติใหม่ๆอันหลากหลายที่มีการใช้ในบริบทของโรคระบาดมาเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อคงสถานะปกติของผู้มาเยือนและผู้ยกย้ายถิ่นฐานในอาณาเขตของแต่ละประเทศ ขณะที่สถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนประเทศเมียนมาทวีความรุนแรงอย่างมาก รัฐในภูมิภาคควรระงับการเนรเทศระหว่างที่วิกฤตในประเทศเมียนมายังคงดำเนินต่อไป และมองหาทางเลือกสำหรับการกักกันผู้โยกย้ายถิ่นฐานที่ไม่มีเอกสารรับรองสถานะโดยไม่มีการคุมขังและปลอดภัย อีกทั้งการหลีกเลี่ยงการกักกันตรวจคนเข้าเมืองเป็นการรับมือความเสี่ยงการระบาดของโรคโควิด -19 ที่เป็นรูปธรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งภายในศูนย์กักกัน ผู้โยกย้ายถิ่นฐานจากประเทศเมียนมาผู้สร้างประโยชน์มากมายให้แก่สังคมของเรากำลังต้องการให้พวกเรายืนเคียงข้างพวกเขาในขณะนี้เวลิโกกล่าวเราขอให้ประเทศในภูมิภาคนี้ระงับการเนรเทศผู้โยกย้ายถิ่นฐานชาวเมียนมาที่ไม่มีหนังสือรับรองสถานะหรือผู้อยู่ในสถานะเข้าเมืองแบบไม่ปกติและให้สถานะทางกฎหมายที่มั่นคงแก่พวกเขาขณะที่ประเทศของพวกเขายังคงเผชิญกับวิกฤตงานนี้ฉาวทั่วโลกแน่ ยื่นสถานทูตสหรัฐจี้ใช้กฎหมายแมกนิสกีคว่ำบาตรผู้ละเมิดสิทธิมนุษยชนในไทย โดยเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 29 มีนาคม ปี 2564 พรรควิรากลุ่มนักศึกษาผู้เคลื่อนไหวทางการเมือง นำโดย บอลชนินวงศรีเดินทางเข้ายื่นจดหมายถึงสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย มีการอ่านเนื้อหาในจดหมายเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ระบุถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในประเทศไทย การสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่รัฐ และการใช้ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 ในประเทศไทย เพื่อให้ทางสหรัฐอเมริกาดำเนินการตามกฎหมายแมกนิสกี ทำการระงับธุรกรรมต่างๆ ของผู้กระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชน กับทางสหรัฐอเมริกา เป็นรายบุคคล เพื่อเป็นการตอบโต้ ดังที่เคยบังคับใช้ กับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์และพวก ชนินกล่าวว่าอยากให้ทางสหรัฐอเมริกาช่วยเป็นกระบอกเสียง ช่วยเป็นหูเป็นตา ให้กับประชาชนในฐานะเพื่อนมนุษย์ สนับสนุนเรื่องการรับประกันสิทธิมนุษยชนให้กับประชาชนชาวไทย ด้านปอกกี้ภวัต หิรัญพล ที่เดินทางมาร่วมสนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ได้มีการเรียกร้องถึงการกระทำของรัฐบาลไทย ที่ได้ให้การสนับสนุนรัฐบาลพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ถือเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่อ้างตัวกระทำรัฐประหารและทำการเข่นฆ่า สังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์ในประเทศเมียนมาภวัตเผยว่าอยากขอให้ทางสหรัฐอเมริกาใช้มติคว่ำบาตร บอยคอต ระงับวีซ่าบุคคล หรือกลุ่มบุคคล อันรวมถึงหน่วยงานรัฐบาล ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจการของรัฐบาลไทย ที่ให้การสนับสนุนการทำรัฐประหารดังกล่าวโดยทันที โดยสำหรับจดหมายเปิดผนึกถึงสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย มีเนื้อหาว่าเรียนสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เรื่องขอให้สหรัฐอเมริกาใช้กฎหมาย Magnitsky Act กับเผด็จการทรราชไทย เนื่องด้วยสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทย หลังจากการรัฐประหารปีพ.ศ. 2557 ประชาชนเกิดความไม่พอใจในรัฐบาลชุดนี้เนื่องจากรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมาจากคณะรัฐประหารซึ่งผู้ที่ก่อการรัฐประหารหรือก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในปัจจุบัน รัฐบาลและพวกพ้องยังคงดำเนินการบริหารประเทศด้วยการแทรกแซงกระบวนการประชาธิปไตยโดยใช้การเลือกตั้งมาเป็นฉากหน้าหลอกลวงชาวโลก ประชาชนชาวไทย ผู้ศรัทธาในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย มีความหวังเป็นอย่างยิ่ง หลังจากการผ่านกฎหมาย Magnitsky Act ในหลายประเทศเช่น ประเทศสมาชิกในสหภาพยุโรป และประเทศสหรัฐอเมริกา โดย Magnitsky Act เป็นกฎหมายที่จะให้ผู้กดขี่ประชาชนเพื่อนร่วมชาติของตนเองต้องรับผิดชอบ เนื่องด้วยตำแหน่งและอำนาจของพวกเขาทำให้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ไม่สามารถเอาผิดพวกเขาในดินแดนของเขาได้ กระบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยถูกปราบปรามอย่างหนัก โดยรัฐบาลไม่คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน มีการยิงกระสุนยางใส่นักเรียนนักศึกษาและประชาชน รวมไปถึงนักข่าวที่มารายงานสถานการณ์ ยิ่งไปกว่านั้นรัฐบาลได้ใช้กฎหมายที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาตรา 116 มาตรา 110 ดำเนินคดีกับประชาชน ผู้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งกฎหมายดังกล่าวเป็นการปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนเนื่องจากข้อกฎหมายดังกล่าวมีอัตราโทษที่ค่อนข้างสูง มีการตีความที่คลุมเครือและกว้างขวางมากเกินไป โดยเฉพาะการบังคับใช้ที่ไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเต็มที่ ในฐานะประชาชนชาวไทย ผู้ศรัทธาในประชาธิปไตย จึงมาเรียนสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย พร้อมกับเอกสารหลักฐานต่างๆ รายชื่อผู้ที่แจ้งมาตรา 112 รายชื่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุม เพื่อให้ดำเนินทางกฎหมาย Magnitsky Act ระงับวีซ่า ระงับการทำธุรกรรม และอายัดทรัพย์สินในประเทศสหรัฐอเมริกา กับผู้ที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน กดขี่ข่มเหงเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อให้สิทธิเสรีภาพและยุติธรรม ได้บังเกิดแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ